กี่ยวกับงานสายด้านการตลาด เราจะแยกออกเป็นสายการตลาดยุคดั้งเดิมกับสายการตลาดเมื่อถูก เอ ไอ disrupt นะคือยุค เอ ไอ นั่นแหละ เอาง่ายๆเลยถ้าการตลาดแบบดั้งเดิมที่เป็น traditional marketing เนี่ยเสี่ยงมาก ถ้ายังทำแต่งานพวก routine แต่สิ่งที่ยังมั่นคงก็คือสิ่งที่ยังต้องใช้ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์พวกมนุษยสัมพันธ์ การสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าอันนี้ยังใช้ได้ ถ้ายังทำคอนเทนต์หรือว่า product แบบ mass mass อยู่นะ ไม่ใช่ niche แต่จะโตถ้าใช้ data กับ automation แล้วก็ storytelling บวกกับ soft power และ soft skill ค่ะ ความเสี่ยงก็คือพวกงาน routine ซ้ำๆกำลังจะหายไปการทำรายงานการกรอกข้อมูล การเขียนคอนเทนต์งาน copywrite งาน creative ง่ายๆ งาน storyline storyboard ง่ายๆกำลังจะค่อยๆ หายไป แล้วก็พวกงานโฆษณาออฟไลน์ที่วัดผลยากก็กำลังจะหายไปออกงานเขียนแคปชั่นง่ายๆด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ เอ ไอ เข้ามาแทนหมดแล้ว ส่วนการตลาดในยุคนี้ที่จะต้องปรับตัวนะคะคือพวกสายงานครีเอทีฟแบบธรรมดาธรรมดาเนี่ยถ้ายังไม่มีความคิดสร้างสรรค์เพียงพอ เอ ไอ แทนแล้ว งาน Data Entry เอ่องาน Manual ซี อาร์ เอ็ม อันนี้ก็กำลังจะหายไปเช่นกัน งาน call center customer service ที่ไม่ได้เน้นเรื่องการสร้างประสบการณ์กับความสัมพันธ์กับลูกค้าก็กำลังจะหายไป งาน customer service ที่ตอบงานซ้ำๆอันนี้พวก chatbot เอ ไอ voice clone ทำได้หมดแล้วทำแทนได้หมดแล้วนะคะ ส่วนกลุ่มที่ยังมั่นคงนะ ความเข้าใจลูกค้าเชิงวัฒนธรรม แบบ local หรือว่าแบบ global ก็ได้ หรือว่าแบบ cross culture ก็ได้ การเจรจาการสื่อสารที่ยังจะต้องใช้ human touch human in loop อย่างเงี้ยอยู่รอด การสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและสื่อและลูกค้าคู่ค้าพันธมิตรธุรกิจต่างๆ ให้คุณปรับไปคิดเรื่องเชิงกลยุทธ์ภาพใหญ่ งาน strategic thinking ต่างๆ brand positioning การกำหนดภาพลักษณ์แล้วก็การตีความแบบ insight เชิงลึกที่ใช้ข้อมูลจาก เอ ไอ tools ต่างๆ มาวิเคราะห์แล้วต่อยอดแล้วคิดต่อ เชิงกลยุทธ์ที่ลึกและซับซ้อนที่ เอ ไอ ไม่สามารถทำแทนได้ทั้งหมด เพราะว่า เอ ไอ จะต้องรอป้อนคำสั่งจากเจ้าของโปรเจกต์จากเจ้าของโครงการเป็นต้นนะ โอกาสรอดยังมีค่ะ ก็คือให้ยกระดับการทำงานจาก routine เป็น storytelling กับ branding ให้ได้ แล้วก็ใช้พวก soft skill นะ ที่เราพูดไปแล้วในหลาย ๆ ครั้งให้ไปพัฒนาโตยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ใช้พวก soft power การตลาดในยุคนี้รัฐบาลชุดใหม่ก็กำลังชูเรื่อง soft power ให้มันโตขึ้นไปอีกนะ อย่างเช่นอะไรอาหารการท่องเที่ยวผ้าไทยเป็นต้น ใช้เรื่องพวกนี้ในการเล่าเรื่องก็อาจจะช่วยได้ แล้วก็ทำเรื่องของ local วัฒนธรรมท้องถิ่น ที่ต้องเพิ่ม skill นะคะ data driven marketing แล้วก็ บี ไอ tools ที่บอกคือ business intelligence tool ต่างๆ marketing automation เอ ไอ personalization อันนี้ต้องเพิ่ม อี เอส จี กับ green marketing อันนี้ก็ยิ่งกำลังกำลังเติบโตแล้วก็มั่นคงแน่นอนนะ Experience Design คือการออกแบบประสบการณ์ลูกค้าที่ เอ ไอ tools เข้ามาใช้ในอนาคตเนี่ยมันจะต้องใช้ทั้ง เอ อาร์ วี อาร์ เอ็กซ์ อาร์ แล้วก็เอ่อทำอีเวนต์ให้มันแตกต่างจากอีเวนต์ยุคเดิมอ้ออีกอันนึง
Event Organizer แบบเดิม
ก็กำลังจะหายไปเช่นกันค่ะ